กดยัง กดยัง พี่น้องข่อยมาเบิ่งควายข่อย ได้ยินเสียงรถลุกปองงองแปงแยงแล้ว หวัดดีทุกคน ทางเส้นนี้ไปไสก่อเฮือสัว กูจื่อบ่ได้ โอ้ย ลูกชายข่อยคือนอนแท้เนาะบัดนี้ มาขนเฟียงให้ควายค่ะพี่น้อง พุ่นเฟียง อันเหลี่ยมตา พี่น้อง KFC ว่า เอาก็ใส่แว่นตาว่าซั่น โอ้ย คนเหลี่ยมตา <laughs> แว่นซื้อมาใหม่ พุ่นไปแก่เฟียงมาให้ควาย เฟียงเบิด หญ้าก็มีอยู่ค่ะ หญ้าพุ่น ป่าหญ้า ให้พี่น้องเบิ่งป่าหญ้านำ ปลูกหญ้าไว้คือกันค่ะ นั่นตัด ก็มีตัดแหน่แล้วก็สิหอบไปให้ควาย ไคแหน่แล้วพี่น้อง มันแดดแหน่แล้วล่ะ นอนบ่สัว คอกะจื้นๆ ค่ะพี่น้องนะ ดูดน้ำ ซดน้ำโกกๆ บักท่านว่าไปไสวะ อันนี้บ่แม่น มันสวยแล้วคือบ่ลุก บักน้อยๆ เนี่ยก็นอนนำกัน เอา สุเป็นอิหยัง สุจังบ่ลุก สุก็ลุกเถอะแม่ อุ้ย บักท่านว่า ปาโถ คนเว้ายังยำหมากฝรั่งเสยอยู่ติ ลุกเถอะแม่ เอาบักนี่แม่ สวยเพ่นง่ายพอแฮงแล้ว แดดไล่ดากพอแฮงแล้วยังบ่ลุกอยู่ อันนี้ก็กินอยู่นี่ล่ะ อุ้ย คนเอิ้นจังได๋จังว่าติงวะนี่แม่ ถุงเงินลุกแม่ละ อุ้ย พี่น้อง ควายบ่ลุกจักโต ลุกเถอะแม่สัว <laughs> สวัสดีทุกคน นักเรียนครูมาแล้ว ทั้งหมดตรง ทำความเคารพ โอ้ย ฮ้อนแดด นั่นก็ดูดน้ำนี่หันละเป็นตาแซ่บให้ คุณ เสียงดูดน้ำจูบๆ อยู่ ไคดอกพี่น้อง มันแดดแล้ว หานี่เจื้อน นี่มาเลื่อนซื่นแซ่บบ่เป็นตาเบิง มาหาคุณควายค่ะ เอาเบิดละน้ำหั่นน่ะ สิบ่ได้ไปโจมมาให้ติบัน ใส่แผงโซลาร์เซลล์ค่ะ นี่ สี่หลอด บ่ได้ใช้ไฟฟ้าค่ะ โซลาร์เซลล์ อุ้ย บรรยากาศร่มเย็นดีแท้นะมื้อนี้เนาะ เนาะ เนาะ มาเบิ่งควายกินหญ้า กินเป็นตาแซ่บคัก ยำพวดพวด ไก่กับพ่อไก่หาหม่องสิไข่บัดนี้ พุ่นน่ะย่างอยู่เทิงอัน ห้างหญ้าควาย หญ้าก็เขียวค่ะพี่น้อง หญ้าปลูกเอา กินหญ้ากับเฟียงผสมกัน มื้อเช้ากินเฟียง บัดสวยมากินหญ้า หมอกินเป็นตาแซ่บแท้หมอ หมอ อีหมอ เหมิดหม่องกระตากปานนั้นเนาะ ขึ้นไปกระตากทางหลังควายพู้นเนาะ โอ้ยเนาะ เงือดหลาย ฮะ มันเอิดหม่องลงปานนั้นติ มันเอิดหม่องง่อยปานนั้นบ่ ขึ้นไปง่อยทางหลังควายพู้น โอ้ย ฮังมันอยู่ไสล่ะนี่ ซุมนี้ก็กินบ่รู้เรื่องรู้ราวหยัง <laughs> โอ้ย ว่ามันไก่ปัญญาอ่อนเนาะ ลงมา โดดลงมาหั่นน่ะ โอ้ย เนาะ